สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่สมควรพี่หอมกลุ่นครับ
จ้า
อ่าวันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้มาครบุรีก็เข้ามาเยี่ยมสวนนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมเอาดอกกันนะพี่เนาะ
เตรียมเอาดอกแล้ว
เดี๋ยวแล้วลม
ตอนนี้สะสมอาหารเรียบร้อยจนใบ ใบที่สามนะพี่เนาะ
จ้ะ
ตันแล้วแล้วก็
ตัน
รู้สึกว่า งดน้ำไปด้วยนะพี่เนาะ
งดเราเจอฝน
งดน้ำไปสิบสี่วันนะครับสวนพี่หอมกุ่นนะครับสิบสี่วันแต่จริงๆมันมันยังไม่ครบหรอกแต่ว่าฝนมาช่วยกระตุ้นก่อน <laughs> ฝนตกเมื่อวานนะพี่เนาะ
วานนี่แรงมาก
ฝาดแรง
ตกอย่างแรงเลยวันก่อนตกไหมที่ตกเพิ่งตกเมื่อวานเนี่ย
ตกเหมือนกันแต่ไม่ค่อยแรงแต่
อ๋อ
เมื่อวานนี่นัก
คือคือหลังจากที่งดน้ำไปสิบสี่วัน
จ้ะแล้วฝนมา
ฝนก็มา
ฝนมาเลยเออฝนมาเลย
ฝนมา
แต่ว่ามาก่อนเมื่อวานนี้ก็มา
วานนี้ก็มา
อ่าเมื่อวานนี้มาแรง
แรงมากสองรอบ
อ่า
สองรอบเลย
อ่า ถือว่าฝนฟ้าเป็นใจ
สงสัยจะไปหรือจะมา
ช่วยกระทุ้งน้ำให้นะครับ
เออ
ตอนนี้สวนพี่หอมกุ่นก็ใบพร้อมแล้วนะครับแล้วก็ กักน้ำ กักโศกแล้วทีนี้ฝนมันมาก่อนแต่ว่าก็เริ่มเห็นฟอร์มตาดอกแล้วนะพี่เนาะ
จ้ะเริ่ม
อ่าเริ่มเริ่มมาแล้ว
เริ่มมา
คือถ้าถ้าฝนไม่มาอีกนะครับตอนนี้ก็คือน่าจะชัดเจนดอกตอนอีกสักสี่วันนะครับมาดูฟอร์มตาดอกกันเลยนะครับ
ดูอากาศเขา
ว่าขนาดไหน ตัวนี้นะครับดอก นี่นะครับ ออกมาประมาณนี้แล้วนะครับ ค่อนข้างจะเป็นดอกชัดเจนแล้วนะครับขอเวลาอีกสี่วันนะครับถ้าฝนไม่มานะครับแต่ถ้าฝนมาก็ต้องแก้อีกทีหนึ่งนะพี่เนาะว่าจะเอายังไงต่อ
ต้องแก้อีกที
ครับแต่ถ้าฝนไม่มาอีกขออีกอีกสี่วันผมคิดว่าดอกน่าจะเห็นชัดเจนนะครับเพราะว่าฟอร์มตาเริ่มมา เยอะแล้วนะครับ นะครับ ต้นนี้หลังจาก กักโศกไปสิบสี่วันนะครับ ฝนมาก่อน จริงๆแล้วปีนี้ต้องกักโศกนานกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วพี่พี่สมควรกักสิบสี่วันเองนะพี่เนาะ
สิบสี่วันแล้วมันเองก็โชย
สิบสี่วัน อ่าเริ่มเห็นฟอร์มตาดอก
โชยมามันก็เริ่มมาแต่ตอนนี้มันยังไงบอกไม่ถูกมัน
อ่า พี่สมควรแกก็โชยโชย
ไปไม่เป็นเนี่ยตอนนี้
อ่าทีนี้ปีนี้คือสิบสี่วันไม่ได้เพราะว่าความชื้นอากาศมันเยอะ
อากาศมันเป็น
อ่ามันต้องกักไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าความชื้นมันเยอะกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วอากาศมันแห้ง สิบสี่วันก็คือถือว่าถือว่านานแล้วครับแต่ปีนี้อากาศมันต่างจากปีที่แล้วก็เลย ต้องปรับใหม่นะครับ
ต้องปรับบรรยากาศใหม่
ใบก็ถือว่าสวยนะครับ ก็บรรยากาศกำลังดีนะครับลมโยก
กำลังโยก
อ่าลมกำลังโยกดีเลยครับตอนนี้
มาเวลาลมโยกทุกทีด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 ีต้องมาบ่อยๆนี่ก็สาว
<laughs> ลมโยก อ่านี่ก็ต้นทุเรียนสาวนะครับ
เรียนสาวใช่
อ่า ฟอร์มตาก็เริ่มมานิดหน่อยนะครับ แต่ที่เห็นชัดเจนจะเป็นต้นอีกต้นหนึ่งนะครับตัวนี้คือมาค่อนข้างจะจะชัดเจน แต่ตัวนี้ใบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ดอกมาชัดเจนมากครับ
ใบไม่ค่อยสวยแต่ดอกมาดี
อ่าดอกมาดีแล้วตัวนี้ครับ
ดอกมาดี
ดอกสวยเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ขอเวลาอีกประมาณสี่วันครับเห็นผลชัดเจนแน่นอนนะครับตัวนี้ นะครับ
นี่ออกก่อนเขาเลยแหละนี่ไอ้ปุ้มเนี่ย เออ
อันนี้ อันนี้ล่อล่อหมูมา
ครับ ปีนี้เอา เอาลูกประมาณกี่ต้นนะพี่นะ ทั้งหมดทั้งสวน
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่
มันมันยังบอกไม่ได้ว่ามันจะมาแบบไหน
อ๋ออย่างอย่างต้นนี้ก็เริ่มมาแล้วครับ ดอกนะครับ ตาดอกก็เริ่มมาแล้ว ชัดเจนนะครับ
ฝนก็ขึ้นคืนเลย
ก็ ถ้าได้รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่รุ่นต้นๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับ ได้มีโอกาสได้เข้ามาติดตามแปลงหอมกุ่นฟาร์มนะครับ เดี๋ยวจะติดตามให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่หอมกุ่นพี่สมควรมากนะครับ ผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า